มาแล้วครับขบวนรถขนผลไม้สดขบวนที่ห้าห้าเจ็ดมาบตาพุดหนองคายนะครับ ใช้รถตู้คอนเทนเนอร์ปรับอากาศนะครับตามขบวนนะครับ ผ่านย่านพานทองนะครับไปแล้วนะครับ น้ำมันดิบนะครับด่วนดำน้ำมันดิบนะครับ ขบวนที่หกสามแปดนะครับบึงพระแหลมฉบังนะครับได้รถจากเป็นฮิตาชิฟุ้งฟิ้งนะครับผม มาแล้วครับ กล้องสั่นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้ ปรับนะครับผม โอ้โหอัดมาเต็ม speed นะครับผมไปแล้วครับ